ออแกไนซ์พูดแล้ว ดราม่าเบลล่ากันซีนใหม่ดาวิกา งานนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด เรียกได้ว่าเป็นดราม่าร้อนหลังจากที่สี่นางเอกสาวตัวท็อปแก๊งมอม้านำทีมโดยใหม่ดาวิกา มิวนิษฐา มิ้นท์ชาลิดา และมากกี้ราศีมารวมตัวกันในรายการเพื่อนใหม่ เมาท์มอยตามประสาเพื่อนสาว พร้อมทำ challenge ตอบคำถามสุดลับ แต่ที่กลายเป็นที่เรียกเสียงวิจารณ์ ก็คือดราม่ากันซีน โดยมีการเล่าถึงงานอีเวนต์งานหนึ่ง ใหม่มิวมิ้นต้องไปเดินแบบ ซึ่งยังมีดาราระดับนางเอกมาร่วมงานอีกหลายคน แต่ปรากฏว่ามีดาราคนหนึ่งหายไปจากเวที ขณะที่ทีมงานจะบอกให้ดาราคนอื่นที่อยู่บนเวทีเดินแบบ ก่อนที่ดาราคนที่หายไปจะโผล่มาบนเวทีอีกครั้ง พร้อมกับชุดใหม่ ก่อนที่จะมีการอ้างว่าไปแย่งที่โพสต์ใหม่ดาวิกา หลังจากนั้นชาวเน็ตก็พากันมาขุดคลิปว่าเป็นงานประกวดเครื่องประดับงานหนึ่ง ซึ่งไทม์ไลน์ที่สี่นางเอกมอมาเล่านั้น มีความใกล้เคียงกับงานดังกล่าว และคนที่อยู่ในวงเมาส์ก็น่าจะเป็นนางเอกเบลล่ารานี จนทำให้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ ล่าสุดได้มีออแกไนซ์ผู้จัดงานออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเผยความจริงอีกมุม ยืนยันว่าเบลล่าไม่ได้มีการกันซีนใครทั้งสิ้น แต่เกิดจากชุดที่ใส่เกี่ยวประตูจนฉีกขาดไปถึงก้น จนต้องวิ่งหาชุดใหม่ในห้างกันชุลมุน จึงได้บอกให้นางแบบเดินกันช้าๆ เพื่อรอเบลล่า โดยมีการระบุดังนี้ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคน ทัก inbox เข้ามาถาม เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานนี้ ว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งผมได้เปิดอ่านเมื่อคืนที่ผ่านมา หลายท่านอาจจะเข้าใจผิดไปต่างๆนานา กับเหตุการณ์ในวันนั้นที่เกิดขึ้น เอาเป็นว่าผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้ ในการบอกกล่าวข้อเท็จจริง ในวันนั้นฐานะ organizer ในการจัดงาน ทางผมได้รับการจัดงาน ในการประกาศผลรางวัล การประกวดออกแบบเครื่องประดับจากสถาบันหนึ่ง ซึ่งในงานวันประกาศผลรางวัล ได้มีการดีลดารานักแสดงทั้งหมดหกท่านคือ น้องก้าวสุภัสรา น้องแพทริเซีย น้องมิวนิษฐา น้องมิ้นท์ชาลิดา น้องเบลล่า และน้องใหม่ดาวิกา มาเพื่อสวมเครื่องประดับแล้วเดินแบบ จากประเด็นที่เกิดขึ้น ขอชี้แจงเป็นข้อๆครับ หนึ่ง ทำไมน้องเบลล่าถึงต้องเปลี่ยนชุด จากสีเทาเป็นสีดำ คือทางเราวางชุดสีไว้หมดเรียบร้อยครับ น้องๆทุกคนจะเห็นชุดในห้องแต่งตัว และลอง fitting กันหมดละครับ หลายคนคิดว่าน้องเบลเปลี่ยนชุดเอง อันนี้ไม่จริงครับ ถ้าน้องอยากเปลี่ยนชุด อันนี้ตอบได้เลยว่าไม่ครับ จริงๆแล้ว เพราะก่อนหน้าที่จะเดินแฟชั่น จะมีน้องสองคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อน งานเริ่มคือน้องมีนและน้องเบล และหลังจากสัมภาษณ์เสร็จก็กลับไปด้านหลังเวทีเพื่อเตรียมตัว แต่ชุดที่น้องเบลใส่นั้นดันไปเกี่ยวกับตะปูของฉากเวทีทำให้ชุดน้องฉีกขาด ซึ่งเห็นขาอ่อนและส่วนท้ายของก้น ซึ่งไม่สามารถที่จะใส่ขึ้นเดินแฟชั่นได้เลย วิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดคือการเปลี่ยนชุด และวิ่งชุดจากชุดแบรนด์ต่างๆ ทางเราจึงแจ้งให้น้องๆทุกคนเดินช้า เพื่อที่น้องเบลจะได้มาหลังเวทีทัน ซึ่งถ้ามองดีๆแล้ว หน้าผมไม่ได้เข้ากับชุดสีดำที่น้องใส่บนเวทีเลย ถ้าเทียบกับสีเทาที่เข้ากับหน้าผมกว่า ถ้าน้องอยากแยกซีนจริง น้องควรเปลี่ยนชุดสีดำตั้งแต่แรกแล้ว และแต่งหน้าทำผมให้เข้าชุดมากกว่านี้ สอง เรื่องจุดโพสด้วยเวทีที่มีขนาดเล็ก ยังมีฉากที่หมุนกินพื้นที่ พร้อมสเต็ปเวทียกขึ้น เป็นขั้นบันไดเล็กๆหลายจุด การโพสและการยืนของน้องๆห้าคน จึงดูเบียดกันครับ สาม ตอนประกาศผลรางวัล น้องๆผู้เข้าประกวดคณะกรรมการและดารา ประธานผู้มอบรางวัล ทั้งหมดกว่า ยี่สิบ คน ด้วยพื้นที่เวทีที่ขนาดเล็ก แล้ว ยี่สิบ กว่าคนบนเวที ทำให้เบียดกันแน่น ช่วงรับรางวัล จึงเบียดกันหรือแทรกกันออกมาครับ สี่ หลายคนสงสัยว่า ทำไมมีแค่ห้าคน เก้า มิวแพทเบลและใหม่ ส่วนน้องมินหายไปไหน น้องมินนั้นได้เดินแบบไปก่อนหน้านี้แล้ว ในรางวัลเครื่องประดับที่ได้รับผลโหวตมากที่สุด ซึ่งไม่ได้เดินรวมกับทั้งห้าคนครับ นี่คือข้อเท็จจริงทั้งหมดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น ซึ่งมันไม่ได้มีอะไรหลายอย่างที่หลายคนคิดเลยครับ และหลายๆคนโยงทำให้เป็นประเด็นและกระแสในวันนี้ครับ แฮชแท็ก มิวนิษฐา แฮชแท็ก ใหม่ดาวิกา แฮชแท็ก เบลล่ารานี แฮชแท็ก มิ้นท์ชาลิดา ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ